สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านพี่น้องเอ้ยคลิปนี้มาถ่ายมันสำปะหลังให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยดกอยู่เด้ เห็นบ่หัวใหญ่ยาวดกพี่น้องเอ้ย เอาสูตรนี้ไปใส่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าตรงนี้สิอธิบายเรื่องปุ๋ยเด้อพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ดกพี่น้องยาว3คืบพุ่นละ3คืบบ่ดกใหญ่ เบิ่งคืบ1 2 3คืบพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ดกดีเด้อพี่น้องเอ้ย ดกมันใช่ดอกบ่แม่นดกดีพี่น้อง หัวดกเงาหนึ่ง10หัวพี่น้องเอ้ย13ขึ้นไปพี่น้องฮอด21หัวพี่น้องเอ้ย22ก็มี25ก็มีพี่น้องเอ้ยแล้วแต่บางจังหวะพี่น้องเอ้ย ขั้นต่ำก็มีแต่13 14หัวพี่น้องเอ้ยขั้นต่ำเด้13ขึ้นเมื่อพี่น้องหัว เห็นบ่ดกดีต้องบำรุงให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่เหงามันบ่ไงฮักเลยก็บ่หลายเหงา มันก็ได้หลายเลยเห็นบ่พี่น้องความดกของมันน่ะ ตัวนั้นของเมื่อวานบ่ซื่อนั่นพี่น้อง แต่มาเบ้าตรงนี้สิมาเว้าเรื่องมันใส่ปุ๋ยพี่น้องเห็นบ่พี่น้องท่อนพันมันคัก สนใจก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้โป่งบ้านหลวงใหญ่ ได้ละ เห็นบ่ใหญ่เด้ พันมันพันอหย่างดอกพัน ลำไปมุ่นๆทางดอกพี่น้องหางหนูบ่ มาเว้าเลยพี่น้องเรื่องปุ๋ย บ่ดงใหญ่ขันแรกๆก็แช่ท่อนพันพี่น้องไอ้เพชรดำสตองเกอร์พี่น้อง ใส่จัก50 ซีซีต่อน้ำ1พุยพี่น้อง1ไอ้200ลิตรนะ กะ นี่หยังก็คือ บ่ได้ง่ายแช่ประมาณ30นาทีแหละพี่น้องเอ้ยว่าถือว่าพิษนะพี่น้องเนาะกะเอาไปใส่ไปปักลงดินเลยพี่น้องเอ้ย ไถยกล่องบ่ได้ห้องพื้นพี่น้องทาโป๊ะข้างเทิงมันกะห้องพื้นได้ก็ดี บ่ได้ง่ายปลูกประมาณ ซ้ำได้ประมาณ2อาทิตย์แล้ว15มื้อนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ง่ายก็ฉีดน้ำมักขี้ไก่พี่น้องเอ้ย ก็เข้าไปเบิ่งคลิปก้อนหนานั่นได้เด้อพี่น้องตอนบ่ง่ายเริ่มปลูกนั่นฉีดน้ำมักขี้ไก่ว่าติอาทิตย์ละเทื่อเด้อพี่น้องเด้อเดือนหนึงให้ได้4เทื่อพี่น้อง หลังจากครบ1เดือนแล้วพี่น้องมันเฮาครบ1เดือนแล้วก็ฉีดปุ๋ยพี่น้องไอ้ปุ๋ยหยังว่าติ4600เป็นปุ๋ยเกตเด้อพี่น้องเด้อ เทื่อนึงเร่ง ไอ้เร่งใบเร่งหยังอะนะเดือนหนึงให้มันได้พี่น้องฉีดนะ หลังจาก ฉีดยูเรียไปแล้วก็บ่ต้องง่ายสูตรใช้สูตร2555พี่น้องเอ้ยเป็นหยังว่าติ2555 2555เป็นปุ๋ยเกตปุ๋ยเขียวหั่นนะพี่น้อง ฉีดประมาณ เดือนก็กว่าแหละหลังจากนั้นครบพี่น้องครบ3เดือนมาได้ไงก็ฉีด ไปเรื่อยๆมาได้ไงฉีดหยังก็บัดนี้ฉีดหยังก็ ฮอร์โมนหยังจักอย่างล่ะผสมปุ๋ยเกตคือเก่าพี่น้อง0060พี่น้องเอ้ยหลังจากครบ2เดือนกว่าหรือ3เดือนน่ะ บางไงก็ฉีดหลังจากฉีดได้อาทิตย์นึงแล้วพี่น้องบ่าวตรงไงมาใช้ปุ๋ยบาดเนี่ยปุ๋ยหยังบ่ติ จักผุยหยัง 4600 แหละเป็นยูเรียพี่น้อง บวกกับ 1688 พี่น้องเอ้ย แคบเหลืองๆ นั่น มีพัดนำ บวกนะ หลังจากนั้นบ่าวดงใหญ่ก็ฉีดไปเรื่อยๆ พี่น้อง ฉีด 4600 แล้วกับไอ้ 0060 หรือ 0050 ก็ได้พี่น้อง เบิดประมาณหลายกิโลอยู่เด้พี่น้อง 5-6 กิโลไปละ หลังจากครบ 5 เดือนบ่าวดงใหญ่ก็เซาฉีดพี่น้องเอ้ย 5-6 เดือนแล้วบ่าวดงใหญ่ปล่อย ก็ได้มาประมาณนี้แหละพี่น้อง คุ้มค่าในการเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ การทำไร่ทำสวนหั้นนะ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละพี่น้องเด้อ ถ้าชมคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย เอาละ บัดนี้โชคดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเนาะ นอนหลับไปได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนพี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่งในคลิปก่อนหน้านั้นได้พี่น้อง ว่าดงใหญ่เฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไปละบัดนี้ บ๊ายบาย